สวัสดีค่ะนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์เข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะวันนี้ดิฉันมีผลิตภัณฑ์แคลเซียมฟอร์มซีวิกพัทของบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลมาแนะนำนะคะ ซึ่งเป็นแคลเซียมเนี่ยที่ได้จากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะจากประเทศไอซ์แลนด์และเป็นสาหร่ายที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะสาหร่ายจะใช้ระยะเวลา 5 ปีในการดูดซึมแร่ธาตุต่างๆนะคะเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีและเหล็กรวมถึงแร่ธาตุอื่นๆอีกมากกว่า 74 ชนิดนะคะเมื่อสาหร่ายสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มนะคะสาหร่ายชนิดนี้จะมีแคลเซียมสูงมากๆแล้วก็เป็นแคลเซียมที่ได้จากธรรมชาติ 100% นะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหา ข้างต้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่ามีภาวะเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมนะคะโดยปกติทั่วไปแล้วคนเราอายุมากขึ้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดูแลตัวเองนะคะรับประทานแคลเซียมของเรานะคะแคลเซียม1แคปซูลเทียบเท่ากับการดื่มนม 8-10 แก้วนะคะแต่ถ้าจะให้ได้ผลดีหรือมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะรับประทานควบคู่กับการดื่มคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ 100% นะคะเพราะคลอโรฟิลล์เนี่ยจะไปช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นขับล้างไขมันแล้วก็ สารพิษต่างๆออกจากร่างกายทำให้การดูดซึมนะคะ ของแคลเซียมเนี่ยดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดิฉันก็ขอฝากผลิตภัณฑ์แคลเซียมฟอร์มซีวิกพัทของบริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลไว้กับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกทานเถอะค่ะแคลเซียมฟอร์มซีวิกพัทนะคะวันละ1แคปซูล ร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ